กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับก็ช่วงนี้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะเป็นสองวันลงหนึ่งคลิปนะครับผมหรือว่าจะเป็นวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เคยบอกไปในหลายคลิปแล้วนะครับผมว่ามันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างการอัปเดต patch นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Advanced กันด้วยนะครับผมว่าจะมีการอัปเดตอะไรมาใหม่ๆบ้างแบบว่าหลักๆนั่นเองนะครับผมซึ่งออปชันเสริมเนี่ยต้องไปรอดูกันอีกทีตอนเปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟไทยนะครับผมได้มีการอัปเดตตู้ อี โว ใหม่ก็คือลูกซอง อี โว เนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยมีน้องๆมาบอกผมว่าเฮ้ยพี่ไหนบอกว่าจะมาในตู้ อี โว ไงมันมาในแบบว่าคนติด top ร้อยได้นะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมาในตู้ อี โว ด้วยนะครับผมแล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นของรางวัลพิเศษสำหรับคนที่ติด top ร้อยสำหรับโทเค็นแดงนั่นเองนะครับผมก็คือโทเค็นแต้มสังหารนั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับชุดบุรุษที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับตัวเซตของ เอ็ม พี สี่สิบ ไพ่นะครับผมจะมีเป็นตัวเอ่อตัวสีฟ้านะครับผมกับตัวสีเขียวที่ผมได้เคยรีวิวไปเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์อะไรสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมที่เป็นกิจกรรมของตัวสีฟ้าซึ่งตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับผมว่าตอนแรกเนี่ยมีข่าวบอกมาว่ามันอาจจะไปในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมาในกิจกรรมแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองวิเคราะห์กันด้วยนะครับผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาในรูปแบบกิจกรรมอะไรนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านค้าของเซิร์ฟไทยกันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ Advanced ทั้งปืนใหม่แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยนะครับผมว่าจะมีอะไรมาบ้างก็คือตอนนี้นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยมีเป็นในส่วนของเอ่อตัวชุดเซตของตัววูฟราเนี่ยเข้ามาขายแล้วนะครับผมก็จะเป็นชุดเซตแบบนี้เลยนะครับผมก็คือตัวละครวูฟราเนี่ยก็เป็นของกิจกรรมนะครับผมเป็น Free Fire X D Tag เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับลูกซองควงเลยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของลักษณะชุดเซตนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าซื้อตรงนี้เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยจะได้รับแค่ชุดนะครับผมไม่ได้รับเป็นตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะต้องไปเล่นกิจกรรมกับ ดี แท็ก นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนของหมวกกันน็อกนะครับผมที่ได้เอาเข้ามาขายแล้วนะครับผมเรียกได้ว่า มันเป็นของในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับผมคือตอนแรกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นกิจกรรมเอ่อ AirPay หรือว่า Shopee นะครับผมแต่ก็นั่นแหละนะครับผมเป็นของที่ rare แล้วก็แบบนานมากๆแล้วก็ไม่เคยเอากลับมาขายอีกเลยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้เอากลับมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าขายในราคาที่ถูกอยู่พอสมควรเลยนะครับผมราคาเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมไม่คุ้มกับของ rare ที่มันถือว่า rare มากๆเลยนะครับผมเนาะ The Silver Assassin นะครับผมแหมตั้งชื่อสเท่เลยก็คือหมวกกันน็อกเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเป็นในส่วนของเอ่อเดี๋ยวเราไปลองตู้สุ่มอ่าไปลองสุ่มตู้ อีโวกันดีกว่านะครับผมว่าเราจะเสียสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมเคยพูดไว้ว่าผมจะเหมาหมดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าผมจะเสียทั้งหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมขอลองเป็นหนึ่งใบไปก่อนแล้วกันนะครับผมเปิดไปแม่อุตส่าห์กดพอดีให้มันถึงไม่ออกนะฮะผมไม่ออกนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองกดกันเลยนะครับผมสิบครั้งไปเลยนะฮะเอ้ยห้าครั้งดิมันไม่มีสิบครั้งนะฮะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะมาเดี๋ยวจังหวะนี้ ครั้งแรกไม่ออกนะฮะผมนะครั้งที่สองไม่ออกสาม ไม่ออกนะครับ สี่ ห้าโอ้โหเกลือเกินเห็นเอ่อ ซี จี ดิมบูเขาบอกว่าตู้นี้เกลือมากเลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูนะครับผมว่ามันจะเกลือจริงหรือเปล่านะฮะมาออกแล้วครับผมหนึ่งอันได้เป็นพิมพ์เขียวมานะครับผมหนึ่งใบแล้วนะฮะ อืมได้เป็นลูกแก้วมาอีกนะครับผมเนี่ยใครบอกว่าเกลือไม่เกลือนะฮะไม่เกลือนะนี่เป็นไงออกแล้วหนึ่งลูก จัดไปดิไม่ออกแล้วฮะไม่ออกแล้วฮะ นี่ครับผม ที่ผมไม่ค่อยได้ทำภารกิจเก็บขั้นเนี่ยเพราะว่าผมรอตู้สุ่มอีโวตัวนี้มานะครับผมแล้วก็ผมจะผมคิดว่ามันยังไงมันก็ต้องเกลือแน่นอนผมก็เลยแบบจัดเลยนะครับผมเก็บขั้นจากตรงนี้เอาเลยนะฮะ มาได้อีกแล้วครับผมเป็นพิมพ์เขียวนะครับผมพิมพ์เขียวอีกหนึ่งใบแล้วนะฮะ มาครับผมจัดไปจังหวะนี้ มาอีกแล้วครับผมลูกแก้วอีกหนึ่งลูกนะครับผมนะ มาออกอีกแล้วหนึ่งลูกครับผมโอ้โหทำไมมันจะมันอะไรขนาดนี้ ออกอีกไหมออกอีกแล้วครับผมเป็นพิมพ์เขียวนะฮะผมนี่อีกแล้วหนึ่งใบนะครับผมใครบอกเกลือไม่เกลือนะครับผมไม่เกลือนะสำหรับผมมันไม่เกลือตู้นี้เนี่ยขิงแป๊บนึง <laughs> ตอนนี้เราสามารถแลกได้เป็นในส่วนของทุกอันแล้วนะครับผมแต่สีแดงเนี่ยเราขาดลูกแก้วอีกหนึ่งลูกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาแสวงหาลูกแก้วกัน อืมผมชอบเล่นลูกแก้วท่านผู้ชมจะว่ามันเป็นมันเป็นหินแปลงร่างนี่แหละนะครับผมเอาได้แล้วครับผมตอนนี้เราสามารถแลกเป็นตัวสีแดงได้แล้วนะครับผมก็คือเป็น เอ่อ status นะครับผมอัตราในการยิงบวกสองแล้วก็ความเร็ว reload บวกหนึ่งแล้วก็ลบ magazine ออกไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมจัดไปแลกไปเลยนะครับผมนี่เป็นไงหืมเฟี้ยวจัดประหลัดบอกนะฮะ นี่เลยนะครับผมเดี๋ยวกดใช้ไปเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวลองอ่าลองไปดูกันอีกทีนะครับผมในอ่าในคอลเลกชันเนาะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมจะเหมานั่นเองนะฮะมา ผมว่าหมดเยอะแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันอ๋อได้แล้วครับผมหนึ่งลูกมาครับผม ออกดิครับผมออกดิ ออกรัวๆไหมอ่ะจังหวะนี้ลูกแก้วออกแล้วครับผมหนึ่งลูกนะจัดไปพิมพ์เขียวอีกหนึ่งใบนะครับผมนะเป็นไงตอนนี้เราสามารถแลกได้อุ้ยได้ลูกแก้วมาอีกด้วยท่านผู้ชมถือว่าคุ้มเลยนะฮะถือว่าคุ้มเลย ถ้าใครแบบดวงดีๆก็คือแบบมันคุ้มมากๆเลยเนาะมาครับผมอีกพิมพ์เขียวอีกหนึ่งใบนะฮะนี่เป็นไง ตอนนี้ขั้นผมน่าจะใกล้ๆครบแล้วมั้ง คือกะจะไม่ทำแบบไม่ทำภารกิจเลยนะฮะ จะไปครับผมเปิดไปอีกห้าออกอีกแล้วนะครับผมโอ้โหหมาเห่าเลยทีเดียวนะฮะออกอีกหนึ่งใบนะครับผมในส่วนพิมพ์เขียวนะสามใบแล้วนะฮะจังหวะนี้ ลูกแก้วน่าจะออกยากกว่าด้วยมั้งดูจากทรงแล้วพิมพ์เขียวเอาอีกหนึ่งใบครับผมสี่ใบแล้วนะฮะโอ้โหถือว่ารัวๆเลยนะครับผมจังหวะนี้นะ มาครับผม ลูกแก้วออกอีกหนึ่งลูกเลยครับผม โอ้พิมพ์เขียวออกอีกครับผมจังหวะนี้โหดวงดีไปไหนครับเนี่ยโหแถมลูกแก้วอีกหนึ่งลูกครับผม โคตรจะคุ้มนะผู้ชมตอนนี้ผมสามารถแลกได้เป็นตัวสีเหลืองแล้วนะครับผมนะแลกเป็นตัวสีเหลืองเลยนะครับผมจัดไป นี่จัดไปครับผมแลกเป็นตัวสีเหลืองไปแล้วนะฮะ แม่มันมันจริงๆนะฮะเหลือเป็นตัวสีเขียวกับสีขาวนะครับผมใช้ทั้งหมดเอ่อลูกแก้วห้าลูกนะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียวสองใบนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาลองมาลองกันเลยตอนนี้พิมพ์เขียวผมมีครบแล้วนะครับผมขาดเพียงแค่ลูกแก้วนั่นเองนะครับผมนะโอ้โหได้เป็นพิมพ์เขียวอีกแล้วครับผมพิมพ์เขียวออกง่ายมากท่านผู้ชม พิมพ์เขียวสี่ใบแล้วอะ <laughs> เกินนะฮะเกินโหไม่ออกแล้วรัวๆแล้วเริ่มเริ่มเกลือแล้วเริ่มเกลือแล้ว มาออกอีกแล้วครับผมพิมพ์เขียวนะฮะ พิมพ์เขียวออกบ่อยมากท่านผู้ชมผมจะเอาไปทำอะไรครับเนี่ยผมต้องใช้แค่สองใบเท่านั้นนะโอ้โหออก double เลยท่านผู้ชมสองลูกเลยนะฮะ แหม่มันจริงๆครับผมออกพิมพ์เขียวอีกแล้วท่านผู้ชมพิมพ์เขียวออกแบบรัวๆเลยนะครับผมเนาะ พิมพ์เขียวโอ้โหผมแบ่งใครได้บ้างเนี่ย พิมพ์เขียวอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาลูกแก้วน้อยเออแถมมาแบบนี้ละดีนะฮะขาดลูกแก้วอีกสองลูกนะครับผมเนาะ มา รัวๆครับผมพิมพ์เขียวออกอีกแล้วนะฮะอืออะไรครับเนี่ยโอ้แถมลูกแก้วอีกแล้วครับผม อะไรมันจะคุ้มปานนี้ครับผม แม่ลูกแก้วอีกหนึ่งลูกมาลูกแก้วแถมมาอีกหนึ่งลูกนะครับผมนะ โอเคครับผมตอนนี้เราสามารถแลกได้แล้วนะครับผมทั้งหมดเลยตอนนี้ผมขอแลกเป็นสีเขียวมาก่อนแล้วกันนะครับผมนี่เลย Apocalyptic Green นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมจะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผมเป็น Apocalyptic Dark นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงบอกว่าจะเหมาก็คือเหมานะครับผมสำหรับผมนะฮะพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในเอ่อคอลเลกชันกันเลยดีกว่านะครับผมพิมพ์เขียวเหลือหกใบนะผู้ชมเหลือแบบเหลือโคตรเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวเสียเพชรเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับผมเนาะก็นี่นะครับผมจะเป็น skin ทั้งหมดในตู้ อีโว นี้เลยนะครับผมก็จะมีเป็นตัวที่ใช้พิมพ์เขียวเยอะมากที่สุดนะครับผมจะเป็น Apocalyptic Red นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เวลาถือก็จะเป็นมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผมถือว่าเฟี้ยวแบบว่ามีเอฟเฟกต์เปิดตัวด้วยนะครับผมแล้วก็รองลงมาจะเป็นสีเหลืองนะครับผมเป็นตัวที่ใส่กับตัวฮังเกอร์นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไงถือว่าเฟี้ยวนะครับผมถือว่าเฟี้ยวเลยแล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวสีเขียวนะครับผมที่เป็นคู่กับชุดเวนอมนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวสีขาวนั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสามารถแสดงหน้าล็อบบี้ได้ทุกปืนนะครับผมถือหน้าล็อบบี้ได้ทุกปืนแล้วก็ขึ้นสังหารเนี่ยทุกปืนเช่นเดียวกันนะครับผมขึ้นชื่อสังหารนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเราไปกดใส่กันเลยนะครับผมนี่เป็นไง ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผมถือว่าเฟี้ยวเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองอ่าเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวค่อยมาสุ่มในส่วนของตัว Diamond Royale นั่นเองเนาะก็ในส่วนของข่าวสารในวันนี้นะครับผมสำหรับ Server Advance เนี่ยก็ได้มีการอัปเดตนะครับผมเป็นตัวหน้าตัวนี้ขึ้นมานะครับผมซึ่ง Server Advance เนี่ยจะมีการอัปเดตนะครับผมในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีตัวละครใหม่นะครับผมมีปืนใหม่แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองนะครับผมในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของนกฟีนิกซ์แล้วก็ครั้งก่อนเนี่ยจะเป็นเจ้าโรโบนั่นเองครับผมเนาะก็เอ้ยเออโรโบใช่ถูกแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็ในส่วนของอ่าคราวนี้นะครับผมจะมีเป็นตัวละครนะครับผมที่เราเคยพูดถึงกันไปเมื่อนานมาแล้วมากๆเลยนะครับผมก็คือตัวละครลูคัสนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวของตัวละครลูคัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับผมเป็นคลิปอ่าคลิปแนะนำไว้ให้แล้วก็คลิปในคอมเมนต์ปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็จะมีเป็นปืนข้างหลังนะครับผมเป็นปืน เอ ยู จี หรือว่าปืน อาร์ค นั่นเองนะครับผมลักษณะก็จะเป็นเอ่อเป็น อาร์ค เอ สอง นะครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น อาร์ค เอ สาม เหมือนในของ พี บี นะนะครับผมใน พี บี เนี่ยจะเป็น อาร์ค เอ สาม นะครับผมเป็น เอ ยู จี เอ สาม แต่ว่า type เนี้ยเนี่ยมันจะเป็นอ่า type ของ เอ สอง นะครับผมก็คือจะเป็นเหมือนของ X Shot นั่นเองนะครับผม X Shot เนี่ยจะมีเป็นปืน อาร์ค เนี่ย เอ สอง เนี่ยน่าจะเป็นปืนเริ่มต้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมตอนผมเล่นเนี่ยมันให้มาตั้งแต่เริ่มเลยนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของเอ่อการยิงเนี่ยความรู้สึกในการยิงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีในช่วงของที่มีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ Advanced มาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเข้ากันให้ดูเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายสุดนะครับผมจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่เขาบอกว่าจะเป็นตัวเพนกวินนะครับผมซึ่งสังเกตจากปีกของมันเลยนะครับผมที่เป็นแขนเนี่ยมันจะไม่มีมือนะครับผมซึ่งมันจะเป็นปีกของนกเพนกวินนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้านกเพนกวินเนี่ยเราเคยพูดถึงกันไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมเรียกได้ว่าแบบเดือนมิถุนาเมื่อปีที่แล้วเลยนั่นเองนะครับผมในส่วนของคลิปอ่าที่เป็น อ่าผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมคลิปหนึ่งนั่นแหละผมที่ผมพูดถึงไอ้ตัวอ่าตัวไอ้ตัวเพนกวินตัวนี้ไปนะครับผมซึ่งเพนกวินตัวนี้เนี่ยมันได้ถูกออกแบบนะครับผมโดยชาวอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเป็นอะไรเนี่ย ซูดาเมริกาอะไรไม่รู้นะครับผมเนาะมีชื่อบอกด้วยนะครับผมเป็น creator ออกแบบสัตว์เลี้ยงตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมเป็นเจ้านกเพนกวินที่ใส่หมวกไหมพรมแล้วก็มีผ้าพันคอสีแดงนั่นเองครับผมเป็น pigeon อะไรเนี่ย Pigeon Willy นะครับผมเป็นเพนกวินวิลลี่นั่นเองนะครับผมก็ความสามารถของมันเนี่ยที่เราเคยพูดถึงกันไปเนี่ยมันเป็นความสามารถของเจ้าโรโบนั่นเองครับผมก็คือตอนแรกที่ผมได้พูดถึงตัวเพนกวินตัวนี้และความสามารถของตัวนี้ไปเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตเจ้าโรโบเข้ามาและความสามารถเหมือนกับที่เคยพูดไปในส่วนของคลิป เจ้าตัวเจ้าตัวนกเพนกวินนั่นเองครับผมต้องมารอดูกันว่าความสามารถใหม่ของเจ้านกเพนกวินเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะครับผมซึ่งความสามารถเก่ามันเนี่ยเขาก็คือของโรโบนั่นเองครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟ Advance ที่ได้มีการอัปเดตรูปหลุดออกมาเป็นรูปเงานั่นเองนะครับผมต้องมารอดูกันว่าภายในอ่าภายในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะมีอะไรมาใหม่บ้าง option อะไรมาใหม่ๆบ้างนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็จะอาจจะมีบางอย่างนะครับผมที่แบบว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามาซึ่งในเซิร์ฟ Advance รอบที่แล้วเนี่ยมันมีแล้วแต่ว่าอัปเดตครั้งล่าสุดเนี่ยมันยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับผมก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะมีการอัปเดตของเก่าเนี่ยเข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะ ผมพูดไวไปหรือเปล่าเนี่ยคือมัน flow เลยวันเนี้ย <laughs> มัน flow นะครับผมกินข้าวอิ่มนะครับผมนะเพิ่งกินข้าวมาเลยนะครับผมก็มาพูดเลยนะครับอาจจะใช้พลังงานแบบพ่นไฟนิดนึงนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของชุดเซตนะครับผมที่เกี่ยวกับ เอ็ม พี สี่สิบ Evo นะครับผมจะมีเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ดอกจิกเนี่ยเข้ามาเป็นกิจกรรมแล้วนะครับผมหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น Exclusive Soul นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นลักษณะกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมคล้ายๆกับไม่คล้ายก็เหมือนเลยนะครับผมเป็นเหมือนกับตัวกิจกรรม Lazy Roxy หรือว่ากิจกรรมคาบุกิที่ได้เอากลับมาเลยนะครับผมก็จะเป็นการเก็บสัญลักษณ์ดอกจิกเนี่ยเพื่ออ่าเมื่อสะสมครบห้าชิ้นเนี่ยก็จะรับมาเป็นตัวชุดเซตตัวไพ่ตรงนี้เลยนั่นเองครับผมเนาะก็เป็นชุดเซตสีน้ำเงินซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้วนะครับผมว่ามันจะมีเซตคู่ที่เป็นตัวข้าวหลามตัดอีกที่เป็นตัวสีเขียวนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยเอ่อไอ้ข่าวตัวของบุรุษตัวนี้นะครับผมมันจะมาในเอ่อร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมที่เขาบอกกันมานั่นเองเนาะแต่ก็นะครับผมแต่ก็ได้มีการอัปเดตอย่างนี้เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ยมันไม่มีร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขามีกันนะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะยังเข้ามาในร้านค้าแห่งความมืดของเซิร์ฟไทยหรือเปล่านะครับผมถ้าเข้ามาเนี่ยน่าจะเข้ามาคู่กับไอ้เจ้าตัวสีเขียวนั่นเองครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นเอฟเฟกต์กับตัวชุดแบบเต็มๆทั้งสองชุดกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมไปดูกันเลยและนี่ก็จะเป็นลักษณะของชุดนะครับผมที่เป็นตัวที่เข้ามาในกิจกรรมเลยนะครับผมก็จะมีอ่าเป็นเอฟเฟกต์เนี่ยออกมาจากข้างหลังนะครับผมเป็นสัญลักษณ์ดอกจิกออกมาจากด้านหลังนั่นเองนะครับผมแยกได้ทั้งหมดเอ่อห้าชิ้นนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็สีถัดไปนะครับผมจะเป็นสีเขียวที่ยังไม่ทราบว่าจะมาในรูปแบบอะไรนะครับผมแต่ถ้ามาคู่ก็น่าจะมาในร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมก็แยกได้ห้าชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมสัญลักษณ์ก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์ตรงขาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ข้าวหลามตัดเนี่ยออกมาทั้งสองฝั่งเลยสีเขียวเลยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของชุดเซ็ตทั้งสีน้ำเงินที่เป็นสัญลักษณ์ดอกจิกแล้วก็ในส่วนของสีอะไรนะสีเขียวนะครับผมที่เป็นสัญลักษณ์ข้าวหลามตัดนั่นเองนะครับผมเนาะก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเอาเข้ามาในร้านค้าแห่งความมืดหรือเปล่านะครับผมคือตอนแรกเนี่ยลาจบคลิปเนี่ยผมกะจะสุ่ม Diamond Royale ปิดคลิปนะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยืดเยื้อมานานแล้วนะครับผมคลิปนี้เนาะก็ขอจบคลิปไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็เป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมแหมเร็วเกินและลิ้นพันกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคิดถึงทุกคนมากๆนะครับผมบ๊ายบายจุกรู